ใครตามหาอัลติสตัวท็อปห้ามพลาดเลยนะคะ มีเข้ามา หนึ่ง คันแล้วนะคะ เป็นตัว หนึ่งจุดแปด วี ปี สิบเจ็ด รถปลดประจำการประวัติศูนย์โชว์ไม่ได้เชนนะคะ ลูกค้าได้ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับไฟ daytime มีไฟตัดหมอกติดตั้งให้เรียบร้อยแล้ว ล้อแม็กเดิมจากโรงงานยางปี ยี่สิบสาม นะคะ ใช้งานได้ยาวๆเลย สภาพสวยออปชั่นจัดเต็มนะคะ เป็นตัวท็อปสุดนานๆจะมีหลุดเข้ามา ใครตามหาอยู่ห้ามพลาดนะคะ ได้พวงมาลัย multifunction มี cruise control มี paddle shift ให้เรียบร้อยแล้ว จอ Android เดิมจากโรงงาน มีระบบนำทาง Navigator เชื่อมต่อบลูทูธได้กล้องถอยหลังมีมาให้พร้อมเลยนะคะ เบาะหลังสามารถพับได้ด้วยนะคะ แล้วก็มีม่านบังแดดด้านหลังมาให้นะ ออปชั่นจัดเต็มนะคะ ใครตามหาอยู่ห้ามพลาดเลย อัลติส หนึ่งจุดแปด วี ปี สิบเจ็ด นะคะ เข้ามาแค่คันเดียวเท่านั้นเป็นตัวท็อปสุด สนใจห้ามพลาดรีบติดต่อมาหานัดได้นะคะ รับรองว่ามาไวไปไวแน่นอน ใครสนใจรีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ เอฟ ซี ผู้ชมผู้ติดตามทุกท่านเลยนะคะกลับมาพบกันอีกแล้วกับณัฐเพชรยนต์นะสำหรับวันนี้นะคะ นัดมีรถเข้าใหม่นะ เป็นตัวท็อปสุดมานำเสนอให้ได้ชมกัน กับตัวอัลติส หนึ่งจุดแปด วี นะคะ เป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด นะ คันนี้ตัวท็อปสุด นานๆจะมีหลุดเข้ามาทีนะคะสำหรับอัลติส หนึ่งจุดแปด วี ใครตามหาอยู่ห้ามพลาดเลยนะ เป็นรถปลดประจำการประวัติศูนย์นะคะ ออปชั่นจัดเต็มมาให้แล้วนะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ เพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะ รอบคันไม่มีรอยชนหนักเลย การันตีโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะคะ ประวัติศูนย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือว่าเปลี่ยนเครื่องอย่างแน่นอนนะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ รีบติดต่อกันเข้ามาได้เบอร์โทรนะ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมาแอดไลน์มาได้เลยนะ ยินดีให้คำปรึกษาช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ มีในส่วนของประกันเครื่องเกียร์ให้ด้วย หนึ่ง ปีนะ รถมีปัญหาอะไรเข้าซ่อมศูนย์โตโยต้าได้นะคะ รุ่นนี้เครื่องยนต์อึดถึกและทนอยู่แล้วนะ ใครสนใจห้ามพลาดเลย เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆราคายังไม่มานะคะ แต่นัดคาดการณ์ว่าน่าจะอยู่ประมาณ สี่ ต้นๆนะ สามปลายๆถึง สี่ ต้นๆ ใครสนใจลองโทรมาปรึกษาพูดคุยกันก่อนได้นะคะ เดี๋ยวราคามานัดลงไว้ให้ใต้คลิปอีกทีนึงเนาะ เพราะว่ารีบมาถ่ายให้ชมกันก่อนเลยนะคะ เพราะว่าสเปคนี้นานๆจะมีหลุดเข้ามาทีนะคะ เข้ามาแค่คันเดียวเท่านั้นนะ ใครตามหาอยู่รีบติดต่อมาได้เลยนะคะ ลูกค้าเพราะว่ามาไวไปไวแน่นอนเป็นตัวท็อปสุดเลยนะคะ หนึ่งจุดแปด วี ปี สิบเจ็ด รถปลดประจำการประวัติศูนย์นะคะ ป้ายทะเบียนนี้เลย แปดกไก่ดอเด็ก เจ็ดสามเจ็ดสี่ กรุงเทพมหานคร เป็นโฉมไม่ได้เชนนะคะ โลโก้ด้านหน้าเป็นแบบโครเมียมมาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมสองเส้นนะ สีดำเดิมแท้จากโรงงานสันเหลี่ยมคมฝากระโปรงมีให้เห็นชัดเจน ไม่มีร่องรอยลักยิ้มเลยนะคะ ไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์เรียบร้อยแล้วมาพร้อมกับไฟ daytime โคมไฟไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะ โคมใสๆสวยๆ มีไฟตัดหมอกติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ ต่างจังหวัดเรามีบริการไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงที่เลยนะคะ ออกง่ายออกได้ทุกอาชีพ เอกสารไม่ยุ่งยากด้วยนะสำหรับลูกค้านะคะที่ มีสลิปเงินเดือนนะคะ แล้วก็มีประวัติเครดิตผ่อนสินเชื่อนะ ไม่ว่าจะเป็นผ่อนบ้านผ่อนรถผ่อนบัตรเครดิตผ่อนรถมอเตอร์ไซค์นะคะ ถ้ามีผ่อนเกิน หนึ่ง ปีขึ้นไป สามารถรับรถภายในวันได้เลยนะ มาจัดไฟแนนซ์ตอนเช้ารับรถเย็นได้เลยนะคะ เรามีบริการไฟแนนซ์นะ เอฟฟาสให้นะคะ อนุมัติภายในวันได้เลยนะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ รีบติดต่อมาหานัดได้นะ มาไวไปไวแน่นอนนะคะ สเปคนี้เป็นตัวท็อปสุดเลยนะ มาดูกันต่อนะคะ ในส่วนของตัวล้อของรถคันนี้นะคะ ได้เป็นล้อแม็กเดิมแท้จากโรงงานหมัดแอนลอยปัดเงาสองสีนะคะน็อตห้ารูโลโก้ตรงกลางได้เป็นยางปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ ยางขอบ สิบหก นิ้วนะ ยางปีใหม่ใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะคะ ส่วนช่วงล่างของรถเดิมๆ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ เบ้าโช้คเดิมๆ มาร์กแต้มสีจากโรงงานมีเห็นชัดเจนนะ สันเหลี่ยมคมตรงโป่งซุ้มล้อหรือว่าด้านข้างตัวรถนะคะ เส้นคมๆมีเห็นชัดเจน ไม่มีร่องรอยรอยยิ้มเลยนะ รถเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ยังไม่ได้ปรับสภาพเลยลูกค้าขาใครสนใจหาอันติสตัว V อยู่ห้ามพลาดเลยนะ เพราะอย่างที่นัทบอก มีเข้ามาแค่คันเดียวเท่านั้นนะคะ ใครจองก่อนได้ก่อนนะคะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะ แล้วก็ ติดฟิล์มมาให้รอบคันนะคะ มือจับประตูสีด้านเป็นสีดำสีเดียวกับตัวรถผ่ากลางด้วยเส้นโครเมียม เป็นเอกลักษณ์เด่นๆของตัวอันติสเลยนะคะ กุญแจได้เป็นกุญแจรีโมทเรียบร้อยแล้วระบบ Smart Entry นะคะ สามารถล็อกรถปลดล็อกรถได้จากมือจับประตูฝั่งคนขับนะคะ มีตัวรับสัญญาณมาให้นะ เดี๋ยวเรามาดูออปชั่นภายในกันนะคะ จัดหนักจัดเต็มมาให้แล้วนะ ภายในคุมโทนสีดำนะคะ มือจับประตูด้านในเป็นแบบโครเมียมระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกปรับออโต้ฝั่งคนขับ ที่วางแก้วน้ำขวดน้ำแผงประตูมีมาให้นะคะ ปุ่ม Engine Start ได้มาเรียบร้อยแล้ว แอร์กลมๆหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศากระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะ ได้พวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดเพลงได้ มี Paddle Shift มี Cruise Control มาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ออปชันเนี่ยจัดเต็มเลยนะ เพราะว่าเป็นตัวท็อปสุดนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายโทรศัพท์ได้มีระบบสั่งการด้วยเสียงนะคะ ลูกค้า คันนี้เป็นรถปลดประจำการประวัติศูนย์นะ ลูกค้าการเช็คระยะการ maintenance เปลี่ยนศูนย์อ่าเข้าศูนย์ตลอดเนาะไม่นะคะอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน โลนะ ใครไม่ซีเรียสเลขไมล์อยากได้อันติสตัวท็อปบอกเลยว่าคันนี้ห้ามพลาดนะคะ ไมล์แสนเจ็ดหมื่นห้าพันโล แต่ว่าเป็นรถปลดประจำการประวัติศูนย์ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วนะคะ ซึ่งข้อดีของรถหน่วยงานนะ การเช็คระยะการ maintenance การเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องคือเปลี่ยนศูนย์ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วนะคะ แล้วก็เครื่องยนต์ของอันติสเนี่ยอย่างที่เรารู้ๆกันอึดถึกและทนมากๆนะคะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยนะ เพราะว่าถ้าซื้อรถกับเพชรยนต์นะคะ เรามีในส่วนของประกันนะคะ เครื่องเกียร์ให้หนึ่งปีอยู่แล้วนะคะ รถมีปัญหาอะไรเข้าซ่อมศูนย์โตโยต้าได้เลยลูกค้าขาบอกเลยว่าเอาไปใช้งานได้ยาวๆไม่มีปัญหาแน่นอนนะ ใครสนใจรีบติดต่อมาได้นะคะ มาพร้อมกับตัวจอ Android นะคันนี้ติดตั้งให้จากโรงงานออปชั่นจัดเต็มนะคะ เป็นตัวจอ Android เนาะเชื่อมต่อบลูทูธได้ มีระบบนำทาง Navigator มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ตัวกล้องถอยหลังนะคะ มีมาให้เรียบร้อยนะ ออปชั่นจัดเต็มมาให้แล้วนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ ตัวแอร์เป็นแอร์ออโต้นะคะ เกียร์ออโต้ขับขี่ใช้งานง่ายๆนะ แอร์แบ็กเจ็ดใบนะคะ กระจกมองหลังปรับแสงออโต้นะคะ มีเซ็นเซอร์ด้านหน้ามาให้ด้วยลูกค้าขาบอกเลยว่าห้ามพลาด ใครสนใจหาอัลติสอยู่คันนี้เป็นตัวท็อปรีบติดต่อมาได้เลยนะคะ เป็นเบาะหนังสีดำเนาะ เบาะไฟฟ้าคู่หน้านะคะ เบาะไฟฟ้าคู่หน้านะลูกค้า เบาะไม่มีช้ำไม่มีฉีกไม่มีขาดนะคะ ลูกค้า อันนี้คือสภาพรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ เดี๋ยวเราเก็บงานปรับสภาพให้อีกรับรองว่างดงามสวยงามกว่านี้แน่นอนนะ แต่ถ้าใครสนใจนะคะ รีบติดต่อกันเข้ามาจองกันก่อนได้ เพราะว่ามีเข้ามาคันเดียวเท่านั้น ถ้ารอให้ปรับสภาพเสร็จเนี่ยลูกค้าไม่ทันคนอื่นแน่นอนนะ ใครสนใจรีบติดต่อมาหานัดได้เลยนะคะ ย้ำเบอร์โทรติดต่อ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์โทรมาแอดไลน์มาได้นะคะ มาดูกันต่อหัวน็อตซอกประตูเดิมๆ สีเดียวกับตัวรถนะคะ ไม่มีรอยไขหรือว่ารอยขยับเขยื้อนเลย โครงสร้างเดิมทั้งคันการันตีให้เลยนะ ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องไม่มีแน่นอนนะคะ โครงสร้างเดิมทั้งคันนะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังกว้างนั่งสบาย มีกระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังสองฝั่งไว้เก็บสัมภาระได้ที่เสียบชาร์จไฟสองรูนะคะ เบาะไม่มีช้ำไม่มีฉีกไม่มีขาด เบาะตรงกลางดึงลงมาเป็นที่พักแขนที่วางแก้วน้ำได้อีกด้วยนะคะ แล้วก็มีม่านบังแดดด้านหลังให้ แล้วก็ตัวเบาะนะคะ ตัวเบาะของตัว หนึ่งจุดแปด วี เนี่ยด้านหลังเนี่ยสามารถพับได้ด้วยนะ พับเบาะได้นะคะ ด้านหลังลูกค้าบอกเลยว่าเป็นตัวท็อปสุดใครตามหาอยู่ห้ามพลาดเลยนะ แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ ไฟท้ายดีไซน์มาโฉบเฉี่ยวสวยงาม ไม่มีรอยแตกรอยร้าว มีไฟทับทิมติดตั้งให้เรียบร้อยแล้ว เป็นตัวท็อปสุดเลยนะ หนึ่งจุดแปด วี ใครตามหาอยู่รีบติดต่อมาหานัดได้นะคะ มาดูกันต่อห้องเก็บสัมภาระด้านหลังคันนี้ บอดี้กว้างบรรจุเก็บสัมภาระได้เยอะเลยนะคะ โครงสร้างเดิมทั้งคัน ไฟท้ายเดิมแท้จากโรงงานโลโก้ติดอยู่ชัดเจน ตะเข็บรอยเย็บเม็ดอาร์ตเดิมๆ หัวน็อตฝากระโปรงด้านหลัง สีเดียวกับตัวรถไม่มีไขไม่มีขยับเขยื้อนเลยนะ แล้วก็ตัวคานด้านหลังนะคะ คานตรงๆ ไม่มีคดไม่มีงอ ไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อเม็ดอาร์ตมีเห็นชัดเจนนะคะ ส่วนบอดี้ด้านล่าง ล้ออะไหล่เครื่องมือแม่แรงครบเลย ซีลเดิมจากโรงงาน ไม่มีร่องรอยสนิมกัดกินนะคะ ลูกค้าไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อหรือว่าชนหนักเลยนะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคัน ใครตามหาอยู่ห้ามพลาดเลยนะ แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ หนึ่งจุดแปด วี ปี สิบเจ็ด รถปลดประจำการประวัติศูนย์นะลูกค้า รีบติดต่อมาได้เลยนะ สเปคเดิมๆจากโรงงานนะคะ ลูกค้า ออปชั่นจัดมาให้ครบแล้วเป็นตัวท็อปสุดเลยนะ เดี๋ยวราคาเรทผ่อนนะคะ นัดลงให้ใต้คลิปอีกทีนึงเนาะ แต่ถ้าใครสนใจโทรมาก่อนได้เลยนะ ลูกค้าไม่ต้องรอรถปรับสภาพเสร็จนะคะ เพราะว่าสเปคนี้มาไวไปไวแน่นอนนะ เดี๋ยวนัดพาไปชมกันต่อในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ Duo วี วี ที ไอ นะคะ ขนาด สี่ สูบ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แรงม้านะคะ รองรับน้ำมันเบนซิน เก้าหนึ่งเก้าห้า อี ยี่สิบ อี แปดห้า เติมได้นะคะ ภายในห้องเครื่องยนต์เดิมๆเลย ไม่มีพวกคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ ไม่มีสั่นไม่มีสถานนะคะ ลูกค้าการันตีโครงสร้างให้เลยนะ บอกเลยว่ารุ่นนี้เครื่องยนต์อึดถึกและทนมากๆนะคะ อะไหล่หาง่าย ค่า maintenance ถูกนะคะ ศูนย์บริการเนี่ยรองรับอยู่ทั่วประเทศนะ ถ้ารถมีปัญหาอะไรเนี่ยเข้าอู่ไหนก็ซ่อมได้แบบนี้ดีกว่าอะไหล่หาง่ายมากนะคะ แล้วก็อย่างที่นัทบอกนะออกรถกับเพชรยนต์นะคะ เรามีในส่วนของประกันเครื่องเกียร์ให้หนึ่งปีนะคะรถมีปัญหาอะไรเข้าซ่อมศูนย์โตโยต้าได้เลยนะลูกค้ามาดูโครงสร้างของรถกันนะคะ ตัวคานด้านหน้าหม้อน้ำนะคะ คานตรงๆไม่มีคดไม่มีงอ ไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อนะคะ มาร์กแต้มสีจากโรงงานนี้เห็นชัดเจนเลยนะ แล้วก็ตัวคานหน้ารถด้านในนะคะ คานเดิมๆเลย part อะไรอย่างนี้เห็นชัดเจนนะคะ ไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อหรือว่ารอยบุบรอยยุบรอยชนเลยนะ สติกเกอร์คำเตือนต่างๆนะคะ ติดอยู่ครบ โครงสร้างเดิมๆไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มเลยนะคะ ซีลนะคะ เดิมจากโรงงานสีเดียวกับตัวรถเม็ดอาร์ตเบ้าโช้คมีเห็นชัดเจน หัวน็อตแก้มด้านในไม่มีถอดไม่มีไขไม่มีขยับเขยื้อนนะคะ แล้วก็หัวน็อตฝากระโปรงเดิมๆตาปั๊มฝากระโปรงมีเห็นชัดเจนฉงวนกันความร้อนยังอยู่นะคะ แล้วก็สติกเกอร์มอกติดอยู่ครบเลยนะ รับรองว่าคันนี้นะคะได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอน ใครหารถไว้ใช้งานอยู่นะนัดแนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะคันนี้เป็นตัว Altis หนึ่งจุดหก จี อ่ะขออภัย Altis หนึ่งจุดแปด วี ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ รถปลดประจำการประวัติศูนย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะคะ เพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลย ยังไม่ได้ล้างไม่ได้ปรับสภาพใดๆนะคะ นัดมารีวิวให้ได้ชมกันก่อนนะ ใครที่หารถสเปคนี้อยู่นะคะ ห้ามพลาดเลยนะ ลูกค้าเป็นตัว TOP สุด ออปชั่นจัดเต็มให้แล้วนะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะ ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นเพียง สองจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ผ่อนได้นานสูงสุด เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวด ออกง่ายออกได้ทุกอาชีพเอกสารไม่ยุ่งยากด้วยนะ แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ ใครสนใจก็รีบติดต่อมาหานัดได้นะ ย้ำเบอร์โทรติดต่อ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมา add ไลน์มาได้เลย ช่วยทุกคันดันทุกเคส รับรองว่าไม่ผิดหวังนะคะ เป็นตัว TOP สุดเลยนะ Altis หนึ่งจุดแปด วี ปี สิบเจ็ด นะคะ หายากสเปคนี้นานๆจะเข้ามาทีนะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะสำหรับวันนี้กันจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกัน นัดขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ